สวัสดีครับเข้มสุภชัยครับวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดสมานครับมาตามมาเลยครับ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
ครับผมจอดรถเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินเข้ามาวัดสมานนะครับ แต่ ข้างทางนี่กว่าจะถึงวัดก็ มีจุดขายเสื้อผ้านะครับ อาหารสดนะครับ นี่เดินเข้าไปก่อนนะครับ มีของขายเยอะแยะครับ โอ้โหที่นี้ก็ มีเหมือนกันครับ ไอ้ไข่ มีทุกที่จริงๆครับไอ้ไข่นี่สุดยอดจริงเลยนะครับ เข้าไปข้างในกันครับ แม่ นี่ครับมีตลาดสดด้วยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของกินนะครับ เข้ามา กินอิ่มแน่นอนครับ จุดเด่นของวัดนี้คือ พระพิฆเนศองค์ใหญ่ใช่ไหมครับ องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ของขึ้นชื่อวัดสมานนะครับปลาสลิดครับ นี่มาถึงแล้ว พระพิฆเนศครับ มาดูกันครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนกัน ตรงข้ามพระพิฆเนศนะครับ ก็จะบูชาธูปเทียนแล้วก็มากัน นะครับกราบไหว้ตรง ซุ้มตรงนี้นะฮะ นี่คือจุดที่หนึ่งที่เราพามาครับนี่พระพิฆเนศองค์ใหญ่เลยฮะ เดินมาอีกนิดนึงก็เป็นจุดชมวิวครับ นี่มีพญานาคด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับอยู่ กลางน้ำเลยฮะ เป็นดอกบัวแล้วก็มีสาลีริกธาตุอยู่ ตรงกลางเลยนะฮะ เราพาเข้าไปดูจุดนี้ดีกว่า ไป ข้างบนไป เดินมาอีกฝั่งของพระพิฆเนศนะครับก็จะเป็นซุ้ม ทางด้านของ ช่วงเทศกาลกินเจนะครับมีพระ เจ้าแม่กวนอิมนะครับคนนี้ นี่แล้วก็มี พญานาค นี่ครับ กว้างมากครับ มาหลายรอบก็ไม่เคยเดิน ครบเสียทีนะฮะมันกว้างจริงครับวัดสมานนี่ ด้านหลังพระพิฆเนศนะครับเป็น ข้างใต้นี่เป็นสถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลครับนี่ ด้านหลังนะครับ มีโบสถ์เก่าแก่ด้วยนะครับ ที่วัดสมานนี่น่าจะ เป็น100 ปีได้นะฮะแต่เขาไม่ให้เข้าไปนะครับมัน เก่าแล้วนะครับ เดินมา ด้านหลังของพระพิฆเนศจนสุดนะครับจะมีที่ให้อาหารปลาอยู่นะครับ นี่มีที่ให้อาหารปลา แล้วก็มี ทำบุญเลี้ยงแพะครับ ตรงลานจอดรถนะครับก็จะมีโรงพยาบาล วัดสมานใช่ไหม วัดสมานรัตนารามโอ้นี่ กำลังสร้างนะครับ แล้วก็ มีเขาเพชรกูฏใช่ไหมเนี่ย จำลองนี่ เข้าไปดูข้างในกัน เขาว่ามันเข้าไปได้นะครับ ไป ไปขึ้นไปข้างบนกันถอดรองเท้าก่อนนะครับก่อนขึ้นไป
ถอดเกิบ
ถอดเกิบเหรอ <laughs> แหลงบนครับ มีอะไรบ้างข้างบน อ๋อข้างบนครับ อ๋อมีเขียนชื่อติดตรงนี้แล้วก็ ห้อยด้วยนะครับ What? ดู โดยรวมครับโดยรวม โรงพยาบาลก็จะอยู่ตรงนี้ลานจอดรถก็อยู่นี้ฮะ นะครับคลิปวิดีโอนี้พามาเที่ยวที่วัดสมานนะครับเป็นกึ่งที่เที่ยวทำบุญแล้วก็ซื้อของฝากเยอะแยะนะครับมีของฝากไหมนี่ฝนมันจะตกนะครับ ฝนมันจะตกนะครับมันก็เลย
นี่ครับของฝาก
วุ่นวายหน่อยนะฮะ
หมักแตง
ก็ พาเพื่อนมาเที่ยวที่วัดสมานนะครับวันนี้ที่ฉะเชิงเทรา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
もしもし。